วาย สองตัวมาอีก สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท คูณหกมาอีก สามร้อย บาทคุณผู้ชม คูณสิบ โอ้โห หนึ่งหมื่นหกพัน บาทคุณผู้ชม โอ้โห มาอีก ห้าร้อย บาทนะครับ เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับและเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือสล็อตมาจองเวที่มีอัตราชนะสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยคุณผู้ชมเอาเลยครับคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับถ้าคุณผู้ชมทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับไป มาครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมของสล็อตมาจองเวย์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นการเล่นตามสูตร เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองคุณผู้ชมถือว่าสูงมากๆเลยนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมของค่ายสล็อต pg นะครับเป็นเกมแนวเก็บตัวคูณนะทุกคนใครยังไม่เคยลองก็แนะนำเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทุกคนก่อนจะรับชมเกมนะครับก็ต้องขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นะครับทุกคนโอเคผมเดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยดีกว่านะทุกคนวันนี้ทุนประมาณ สามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะปิดไปที่เท่าไหร่นะทุกคนโอเคผมมาแล้วจังหวะนี้ยี่สิบบาทนะครับแต่ก่อนอันนี้บวกมาถือว่าใช้ได้เลยคุณผู้ชมโอ้โหลุ้นเข้าฟรีเกมครับผมโอ้โหหนึ่งร้อยบาทแต่ว่า scatter ตกลงมาสองตัวแบบนี้ก็สวยๆคุณผู้ชมโอ้โห scatter มาสี่ตัวเลยทีเดียวนะครับแน่นอนครับผมแบบนี้ก็เป็นการหมุนฟรีหรือว่า free spin แน่นอนคุณผู้ชมสิบสี่ครั้งนะครับถ้าเราได้สามตัวก็จะได้สิบสองครั้งนะทุกคนแล้วถ้าเผื่อได้ scatter เพิ่มมานะครับก็จะเพิ่มมาอีกครั้งละอีกตัวละสองครั้งนะทุกคนโอ้โห ไปดูเกมกันเลยดีกว่านะครับจังหวะนี้ยี่สิบบาทนะทุกคนอุ้ยยังไงครับเนี่ย โอ้โหเงียบมากๆคุณผู้ชมตอนนี้จะจะเกลือหรือเปล่านะครับแอบหวั่นใจนิดนึงคุณผู้ชมว่ามันจะเกลือนะ โอ้โหจังหวะนี้แปดสิบบาท วายหนึ่งตัวมาอีกแปดสิบบาทนะครับคูณสี่โอ้โหมาอีก สองพันสี่ร้อย บาทคุณผู้ชมคูณสิบโอ้โห น่าเสียดายมากๆเลยครับผมจังหวะนี้แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะคุณผู้ชมผิดไปที่ สองพันห้าร้อย กับอีกหกสิบ บาทนะครับเป็นเงินรางวัลก้อนโตหรือว่า big win นั่นเองคุณผู้ชมโอ้โหแจ่มแมวมากๆครับไปดูเกมกันต่อดีกว่านะครับจังหวะนี้ วาย สองตัวมาอีกสี่ร้อยบาท วาย หนึ่งตัวคูณหกมาอีก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท วาย หนึ่งตัวมาอีกห้าร้อยบาทคุณผู้ชมคูณสิบไหลไหมโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยครับผมจังหวะนี้ถ้าคูณสิบไหลนะคุณผู้ชมโอ้โหปิดไปที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โหสองห้าหกศูนย์นะครับซื้อเลยคุณผู้ชมงวดนี้ โอ้ยได้อยู่นะตอนแรกผมคิดว่ามันจะเกลือนะคุณผู้ชม เหลือสามครั้งแล้วครับผมเหลือสองครั้งไปแล้วเหลือหนึ่งครั้งยังไงครับผมจะมาอีกไหมการหมุนครั้งสุดท้ายแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบบาท วาย สองตัวมาอีก สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทคูณหกมาอีกสามร้อยบาทคุณผู้ชมคูณสิบโอ้โห หนึ่งหมื่นหกพัน บาทคุณผู้ชมโอ้โหมาอีกห้าร้อยบาทนะครับสวยงามสุดๆคุณผู้ชมโอ้โห สวยงามสุดๆโอ้ผมพูดไม่ออกเลยคุณผู้ชมจังหวะนี้มันสวยจริงๆครับผม หมื่นหกพัน นะการหมุนครั้งสุดท้ายผมคิดว่าจะไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายนะครับแต่ว่าสุดจัดคุณผู้ชมโอ้ยเดี๋ยวผมรอสรุปยอดกันสักครู่นะคุณผู้ชม ตอนนี้ขึ้นเป็นเงินรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ไปแล้วครับผมปีไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย กับอีกสี่สิบ บาทโอ้โห แจ่มจริงๆคุณผู้ชม โอ้ยวันนี้ครับผม เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับสูตรของเราเงินรางวัลรวมของเราปิดไปที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย กับอีกแปดสิบ บาทนะคุณผู้ชมจังหวะนี้สวยงามมากๆครับผมโอ้ยวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับการเล่นตามสูตรของเรานะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทุกคนก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นะทุกคนโอเคผมวันนี้ผม Boy and the Gang นะครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ